โอเคครับ เดี๋ยว ในส่วนของผู้เรียนมานะครับ นักเรียน เชิญ นักเรียนมาสักหนึ่งคนตัวแทนสิริมาศสิริมาศมาใหม่ที่ เด็ดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้นักเรียนนะครับ เข้าทดลองเรียนบทเรียนออนไลน์ของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ท่านสั่งการบ้านเอาไว้นะครับ ไปที่รายวิชาของอาจารย์ อาจารย์อะไรนะภาษาอังกฤษอาจารย์อาจารย์วิภาพรนะครับ นะครับ นักเรียนก็ เข้าไปเรียนออนไลน์แล้วคลิกอาจารย์ วิชาอะไรเกี้ย back กลับมานิดนึงอาจารย์อ่านไม่ทันนะครับ เป็นวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจและสังคมนะครับ โอเคนักนักเรียนก็คลิกเข้าไปปั๊บ เครื่องจะถาม username กับรหัสผ่านนะครับ นักเรียนก็จะใส่ username และรหัสผ่านของตัวเองนะครับ โอเค พิมพ์เสร็จก็ ล็อกอินเข้าสู่ระบบ สังเกตตรงนี้นิดนึงมุมบนด้านขวานะครับ เลื่อนเมาส์มานะครับนะครับ จะเป็นชื่อชื่อชื่ออะไรครับ
ศิริมาศ
นามสกุล
มายโยธาค่ะ
นะครับ แสดงว่าชื่อเราในล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ทีนี้มาดู การบ้านของอาจารย์นิดนึงนะครับ อาจารย์อาจารย์สั่งการบ้านไว้ดูซิมีอะไรมั่ง นะครับ การบ้านบทที่หนึ่งนะครับ unit one อาจารย์ให้ดาวน์โหลดไฟล์แบบฝึกหัดนะครับ มาทำคลิก นะครับ ไฟล์จะถูกดาวน์โหลดมาทางด้านซ้ายมือนะครับ เราคลิกขวาตรง drop down list นะครับ Open นะครับ นะครับ unit one นะครับ อ่าในดูข้อหนึ่งเลยครับ แบบฝึกหัดบทที่หนึ่ง I am fifty year but my อะไรเอ่ย is only forty-six year ข้อหนึ่งแปลว่าฉันอายุห้าสิบแต่ใครนอเป็นบักเป็นใบเนี่ย อายุสี่สิบหกลองทายดูเป็นน่าจะเป็นใครเราห้าสิบใครสี่สิบหก
ใช่ค่ะ
น้องชายนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์เข้าไป น้องชายหรือน้องสาว sister น้องสาวนะ น้องสาวเนาะโอเค T E R T R น้องสาวก็ได้สมมุตินะครับสมมุติ สมมุติเธอสิริมาศเธอทำข้อสอบเสร็จแล้วลองลองเลื่อนดูทำแบบฝึกหัดครบหมดแล้วนะกรอกให้อาจารย์ครบหมดเลื่อนดูได้มีทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับ ของอาจารย์ของอาจารย์ให้ตั้งไว้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยสี่สิบคะแนนแบบฝึกหัดวันนี้นะครับ สมมติเธอทำเสร็จแล้วนะครับเพื่อความรวดเร็ว save ไฟล์ save as browse เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวป้องกันป้องกันที่มันจะหายไปนะครับ เดี๋ยวไปเธอทำโฟลเดอร์ที่ได้ดีสิ อ่าเป็น new folder ใหม่ครับ new folder ใหม่เป็นชื่อนักเรียนเลย เก็บ เก็บงานเจ้าของไว้อ่า นี่หาเจอเลยนะ อยู่ได้ดีโฟลเดอร์ชื่อเธอนะสิริมาศโอเคเรามาคลิกเข้าไปครับเราคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ โอเคครับตั้งตั้งชื่อเป็นไฟล์ชื่อเจ้าของก็ได้นะครับ โอเคครับ save โอเคครับ ชื่อข้างบนนี่เป็นชื่อเธอแล้วเนาะแสดงว่าเลื่อนเมาส์ขึ้นไปดูซิ ไฟล์นี้ถูก save แล้วเนาะโอเคจากนั้นปิด ไฟล์ Word นะครับด้านล่างนะครับเป็นคลิกส่งการบ้านแบบฝึกหัด คลิกครับ นะครับระบบจะถามว่า ให้ upload เอ่อให้ upload ไฟล์ขนาดสูงสุดได้ไม่เกินหนึ่งเมกะไบต์อาจารย์เขาตั้งไว้นะครับ อันนี้ไม่ได้เลือกไฟล์ใดเราคลิกเลือกไฟล์ครับ ตะกี้ save ไฟล์ไว้ที่ไหนครับ
ได้ที่ค่ะ
เข้าไปที่โฟลเดอร์ของเราครับ ไดดีสิริมาศเรามาคลิกเข้าไปครับเลือกไฟล์ครับ Open นะครับจากนั้นคลิกที่ปุ่ม upload ครับ นะครับไฟล์จะถูก upload ขึ้นบนเซิร์ฟเวอร์ของวิไลนะครับ อันนี้นักเรียนต้องรอให้เลื่อนมาตรงนี้นิดหนึ่งตัวหมุนๆอยู่เนี่ยแสดงว่าเครื่องกำลัง upload อ่าเครื่องจะบอกว่าไฟล์ upload เรียบร้อยแล้วนะครับมั่นใจได้เลยว่าเธอส่งงานได้แล้วถ้ามันหมุนๆอยู่ยังไม่เสร็จนะ แสดงว่าการบ้านอาจจะไม่ถึงมือครูนะครับอ่านี่เราเลื่อนเมาส์มาครับ เครื่องบอกว่าอะไร
ไฟล์ upload เรียบร้อยแล้ว
มั่นใจได้ไหมว่างานส่งไปถึงมือคุณครูแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
มั่นใจนะครับคลิกขั้นต่อไป นะครับอ่า ตอนนี้ส่งมาแล้วเห็นไหมนี่ชื่อใครเนี่ยอ่านว่าอะไรตรงนี้เลื่อนเมาส์มาครับ
สิริมาศค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นชื่อสิริมาศส่งมาแล้วนะครับหนึ่งคนโอเคเรียบร้อยแล้ว กรณีนี้โอเคอ่าขอบคุณมาก ในส่วนของนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับส่งงานเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ในส่วนของอของอาจารย์มานะครับของอาจารย์ปุ๊บ ของอาจารย์เดี๋ยวตอนนี้ล็อกเอาท์ของนักเรียนออกก่อนนะครับ สมมติอาจารย์จะเข้ามาตรวจงานนะครับเข้ามาตรวจงาน ในรายวิชาของอาจารย์นะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นอาจารย์ผู้สอนนะครับเข้ามาในรายวิชานะครับ ท่านเข้ามาตรวจงานปุ๊บก็คลิกดูว่าที่ส่งการบ้านนะครับตอนนี้มีคนส่งแล้วสองคนนะครับสองคนดูซิมีใครมั่งนะครับก็จะมีจิรจิรวรรณนะครับกับสิริมาศนะครับโอ้โอ้จิรวรรณนี่เรียนเก่งมากเลยได้สี่สิบเต็มสี่สิบนะครับแม่คุณครูนะนะครับอันนี้ก็คุณครูก็ทำการตรวจการบ้านนะครับนะครับดาวน์โหลดมาเปิดดูสิริมาศทำถูกไหมอ๋อฉันอายุห้าสิบแต่ใครเนาะอายุสี่สิบหกอ่าทำถูกอืมเอ๊ะตะกี้บอกว่าน้องชายแต่พิมพ์แต่พิมพ์ว่าเป็น sister น้องสาวแสดงว่าพิมพ์ผิดนะเนี่ยอย่างนี้ต้องให้สักครึ่งหนึ่งก็พอนะสมมุตินะครับสมมุติคลิกตรงคะแนนที่ได้ครับ สิริมาศนี่สิริมาศทำผิดนะคุณครูให้ยี่สิบครึ่งหนึ่งน้องชายน้องชายไม่ใช่ sister นะ The sister ทบทวนใหม่นะประมาณนี้นะครับแล้วแต่อาจารย์จะคอมเมนต์เด็กว่าอะไรนะครับแล้วให้คะแนนตรงนี้บันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับคะแนนของสิริมาศก็จะได้ยี่สิบตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับอันนี้อาจารย์ในระบบนี้คะแนนจะบันทึกอัตโนมัติอาจารย์สามารถดาวน์โหลดคะแนนตรงนี้ไปตัดเกรดได้เลยนะครับอันนี้ในส่วนของอาจารย์นะครับตรวจการบ้านนะครับอันนี้ก็ในส่วนของการตรวจการบ้านครับพอดีอาจารย์เจ้าของวิชาตอนนี้ยังไม่อยู่นะครับมีมีตอนนี้มีท่านใดสงสัยสอบถามไหมครับในส่วนของการส่งการบ้านเป็นแบบ upload ไฟล์นะครับ upload ไฟล์นะครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับ